นั่นคือหุ่นจำลองซากศพที่เราเจอเมื่อคืนก่อนนี่ แม้ว่าขนาดจะไม่ใหญ่โตเท่ากับก่อนหน้านี้แต่แรงกดดันรุนแรงกว่ามากเกรงว่ามันจะมีพลังของผู้บ่มเพาะขอบเขตแกนกลางทองคำ หุ่นเชิดแกนกลางทองคำ9ตัวต้องสังเวยชีวิตสาวกไปกี่คน
ฮ่า ไม่มากไม่น้อยหรอกมีประมาณ 3,000 คนขั้นการกลั่นและ 400 คนในการสร้างรากฐาน เกือบ3 ใน 10 ส่วนของศิษย์ระดับล่างนิกายเสียนช่วยอยู่ที่นี่ นอกจากนั้นยังมีผู้บ่มเพาะไร้สังกัดในรัศมี100 ลี้ก็ถูกจับมาขัดเกลาโดยข้าหมดแล้ว ข้าลงแรงไปมากมายหวังว่าผู้บ่มเพาะผู้ยิ่งใหญ่จะไม่คิดว่าข้าล้าหลังไปตลอดหรอกนะ
พอได้แล้วสิ่งที่เจ้าทำไปมันไร้ประโยชน์ขอบเขตก่อตั้งรากฐานและแกนกลางทองคำมันมีความแตกต่างสำหรับข้างั้นหรือ การกระทำของเจ้ามันโหดร้ายเกินไป อาวุธเซียนระดับกลางซาชวนเฉิง น่ารำคาญ หงหยาหุ่นเชิดที่เจ้าใช้ความพยายามอย่างหนักในการหลอมมันขึ้นมาตอนนี้กลายเป็นผุยผงไปแล้วเลิกทำอะไรไร้สาระสักทีเหลืออะไรที่ยังไม่ได้งัดออกมาอีกล่ะ
เปล่าประโยชน์งั้นเหรอเดี๋ยวก็รู้
เกิดอะไรขึ้น ค่ายกลผนึกปีศาจร้าย ค่ายกลผนึกปีศาจร้ายนั่นมันคืออะไรกันนะ ข้าเคยเห็นมันในหมู่ของสะสมสำนักหวันเทียนมันคือหนึ่งในค่ายกลเซียนแม้ว่าไม่มีพลังโจมตีแต่พลังในการผนึกศัตรูนั้นยอดเยี่ยมอย่างมากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหนีออกมาหากผู้วางค่ายกลยังอยู่ในขอบเขตเดียวกัน หากเฮอวี่ไม่สามารถออกมาได้จริงๆเช่นนั้นก็หวังว่าคนผู้นั้นจะมาถึงโดยไว
ไอ้หนูน้อยแกก็พอมีความรู้เหมือนกันนี่ <laughs> หุ่นเชิดซากศพเป็นเพียงเหยื่อล่อนี่ต่างหากล่ะคือสิ่งที่เตรียมไว้เพื่อเจ้าสำนักโดยเฉพาะนะ <laughs> ด้วยพลังวิญญาณของสาวกก่อตั้งรากฐานนับพันนี้เพียงพอที่จะกักขังเจ้าไว้ครึ่งชั่วโมงนะ <laughs>
ผนึกของค่ายกลนี้ยอดเยี่ยมแต่คิดว่าเจ้าใช้เป็นเพียงคนเดียวหรืออย่างไรเจ้าเองก็เคลื่อนไหวไม่ได้เช่นเดียวกับข้ามิเท่ากับว่าเราติดแงกอยู่ด้วยกันหรอกหรือ
หรือว่าเจ้าตำหนักเหอลืมเป้าหมายของข้าไปแล้วข้าไม่ได้มาเพื่อสู้กับเจ้าหรอกนะ นอกจากนี้ใครบอกว่าข้ามาคนเดียวล่ะฮะ
ลู่เฉิงรีบออกมาจากตรงนั้นเร็วเข้า หนีไป
สายไปแล้วละไอ้สอง
จินหลัง
เจ้าหนูสกปรกตายซะเถอะ
เจ้าคือ ในที่สุดก็มาแล้ว
ทำไมถึงเป็นเจ้าได้ ทำไมถึงเป็นเจ้าตูผิง
ฮึมาทันเวลาพอดีชีวิตเจ้านี่มีค่าสูงไม่เบานะเจ้าหนู
เจ้าตูผิงเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
และยังมีค่าด้วย
น้อยนี่เจ้า เจ้าเองก็มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ซ่องหยวน
หงหยาเจ้าคนทรยศ หากเจ้าสำนักลู่มิได้บอกข้าเรื่องนี้เช่นนั้นข้าก็คงยังไม่รู้เรื่องที่เจ้าทำลงไปข้าทำข้อตกลงกับเจ้าสำนักลู่เมื่อคืนนี้ก็เพื่อล่อให้เจ้าลงมือ ผู้อาวุโสจินคนเรานี่รู้แต่หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลยนะ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองลู่เฉิงเตรียมการเอาไว้แล้ว
ฮะเป็นไปได้ยังไงแผนการของพวกเราแตกตั้งนานแล้วหรือ
ศิษย์พี่ดูนั่นเจ้าสำนักซ่งศิษย์พี่ลู่เป็นคนวางแผนมันทั้งหมดนี่เอง ที่แท้เรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็อยู่ในแผนการของลู่เฉิง เขากลับจัดการปัญหาของนิกายเสียนช่วยได้ด้วยตัวคนเดียวจริงๆหรือเนี่ย ข้าห่างชั้นกับเขาถึงเพียงนี้เลยหรือ
หงหยาแผนการถูกพวกมันรู้ได้ยังไงกัน เจ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องผิดพลาดไม่ได้ ตอนนี้ข้าเสียใจจริงๆที่เชื่อลมปากของเจ้า รีบคิดหาทางเร็วเข้าสิสอง คิดหาทางออกเหรอ ข้าก็คิดออกอยู่ทางหนึ่งนะ วิธีอะไรล่ะ ยา เรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้วเราคงทำได้เพียงลงเรือลำเดียวกันแล้วล่ะยินหลางให้ข้ายืมพลังวิญญาณกำเนิดของเจ้าใช้วิชาต้องห้ามเถอะเชื่อข้าข้าจะทำสัญญาและแต่งตั้งให้เจ้าเป็นหัวหน้าฝ่ายคุมกฎ ไม่ลืมสัญญามารดาเจ้าสิหงหยาเจ้านี่มันสัตว์เดรัจฉาน นี่เดี๋ยวก่อนหงหยาความจริงแล้วข้ายังคิดวิธีอื่น ไม่นะ ยา หงหยาเจ้ามันชั่ว ยา มาแล้วล่ะ พลังของข้ามาแล้วเว้ย
เขาแอบฝึกวิชามารเช่นนั้นจริงๆด้วยหรือเนี่ยบัดซบเฮ้ย
พลังของเขากำลังพุ่งทะยานสูงขึ้นเกือบจะถึงขั้นขอบเขตวิญญาณแรกกำเนิดสูงสุดแล้วถึงมันจะแค่ชั่วคราวก็เถอะ ลู่เฉิงเจ้ากับฉิงโยและฉิงเอ๋อรีบไปจากที่นี่เสียรั้งอยู่ต่อก็มีแต่จะเป็นภาระพวกเรา รับ ศิษย์พี่เซี่ยวศิษย์น้องพวกเราไปกันเถอะ ค่ะศิษย์พี่ เย้ พวกเราบุกเข้าไปพร้อมกันรีบจบการต่อสู้โดยไว หนีมาตั้งไกลไม่น่าจะถูกจับสัมผัสได้แล้ว ถูกจับสัมผัสงั้นเหรอ ถูกต้องเหอวี่กับคนอื่นน่าจะจับสัมผัสพวกเราไม่ได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น ลู่เฉิงระวัง ศิษย์พี่เซี่ยว ศิษย์พี่เซี่ยวศิษย์พี่เซี่ยว ฟางซิ่วเอ๋อนี่เจ้า แบล ฟางซิ่วเอ๋อเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ ศิษย์พี่เซี่ยวข้านี่มองท่านไม่ออกเลยจริงๆเวลาปกติมักจะทะเลาะกับลู่เฉิงตลอดเวลาแต่ในเวลาสำคัญกลับปกป้องเขา ศิษย์น้องฟ้า <coughs> ทำไมเจ้าถึง ทำไมถึงต้องฆ่าลู่เฉิงงั้นหรอนี่ยังไม่ชัดเจนพอเองหรือเพื่อตำแหน่งเจ้าสำนักไงล่ะ
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นศิษย์ของมู่หลงขุยแต่เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องทำเพื่อเขาหรอกใช่ไหม ฮึฮึฮึทำเพื่อเขาเหรอ ผิดแล้วล่ะข้าทำทั้งหมดก็ไปเพื่อตัวข้าเอง ข้าอดทนหลายปีมานี้ก็เพื่อจะได้มาสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนัก ใครจะไปคิดว่าจะมีดาวมารผจญอย่างลู่เฉิงเช่นเจ้าโผล่ขึ้นมากันเล่า ตอนนั้นข้ายังไม่เข้าใจทำไมเจ้าสำนักถึงได้แต่งตั้งเจ้าที่มีพรสวรรค์ปานกลางเป็นลูกศิษย์ผู้สืบทอด แต่ในวันนั้นที่เจ้าสำนักทะลวงเขตแดนข้ามนภาขึ้นไปข้าก็ได้เข้าใจแล้ว ศิษย์พี่เซี่ยวท่านอดทนเอาไว้นะและนั่งพักรอข้าอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ระวังตัวด้วย ลู่เฉิง ฮึฮึ โดนข้าพูดความลับของเจ้าออกไปเริ่มร้อนรนแล้วละสิ พลังบ่มเพาะของเจ้าอยู่ขอบเขตโกตั้งรากฐานชั้นปลาย ถูกต้องดังนั้นจึงได้บอกว่าเจ้าก็แค่พรสวรรค์ชั้นกลางยังไงเล่า ข้าอำพรางตัวเองมามากกว่า10 ปีหลังจากเจ้าสำนักข้ามแดนไปคิดจะชิงตำแหน่งมา แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะถูกเจ้าขโมยมันไป วันนี้ข้าจะใช้เจ้าเป็นหินรองเท้า
ไม้บรรทัดแห่งมายา
เขายืมพลังจากเคล็ดวิชาต้องห้ามตอนนี้ร่างกายของเขารับผลข้างเคียงของวิชาไม่ไหวแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็สังหารเขาเถอะ เป็นไปได้ยังไงเจ้าก็แค่ก่อตั้งรากฐานขั้นต้นเท่านั้นเจ้ากลับรับพลังของข้าไหวได้ยังไงกันนี่ ฟางซิ่วเอ๋อข้าคิดว่าเจ้าเป็นศิษย์น้องมาโดยตลอด ไม่คิดว่าเจ้าจะกลายเป็นอสรพิษร้ายที่คอยแว้งกัดข้าเช่นนี้หากเจ้ายอมวางอาวุธและปิดผนึกตันเถียนข้าจะให้อภัยเจ้าสักครั้งและกลับไปค่อยให้เจ้ารับบทลงโทษและ พอกันสักทีเสแสร้งให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ เจ้าคิดว่าหลบเช่นนั้นมันดีแล้วจริงๆหรือ ศิษย์พี่เซียว ต้องรับไว้ให้ทัน เคล็ดวิชาหมื่นภัยพิบัติอมตะ เจ้า วางใจเถอะไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ลู่เฉิงระวังด้านหลัง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพจแปลจนเมื่อยนะครับ สามารถเข้าไปอ่านมังงะสนุกๆได้ที่ Facebook Fanpage แปลจนเมื่อยได้นะครับ